สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง Bonsai by LungNor นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอการตอนกิ่งมะขามขนาดใหญ่นะครับ อันนี้จากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับ ก็จะอธิบายให้ท่านฟังนะครับ วันที่ 3 ธันวาคม 2566 ผมก็ควั่นกิ่งไว้นะครับ และทิ้งไว้ 7 วัน พอวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ผมก็เอาขุยมะพร้าวผสมกับน้ำบวกกับ B1 นะครับ ผมก็จะให้ชุ่มๆหน่อยนะครับ เอาไปหุ้ม แผลที่ควั่นไว้ แล้วก็มัดเชือกให้แน่นครับ ป้องกันความชื้นออก พอดีช่วงที่ผมทำเป็นหน้าหนาวนะครับ ก็เลยต้องชื้นๆหน่อย เพราะว่ามีโอกาสที่ ความชื้นเขาจะแห้งเร็วนะครับ วันที่ 28 มกราคม 2567 นะครับ ก็จะเห็นว่ารากเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ รวมเวลาถึงวันนี้ก็ 56 วันพอดีครับ พอวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 รากเยอะแล้วนะครับ แต่ตุ้มมะพร้าวที่ผมทำไว้ครั้งแรกเล็กไปหน่อย ผมก็เลยจะหุ้มขุยมะพร้าวเพิ่มนะครับ เพื่อ ให้รากเขาเดินต่ออีกนิดนึง เป็นการเพิ่มโอกาสรอด ตอนเรามาตัดกิ่งตอนมะขามนะครับ เมื่อถึงวันที่ 6 เดือนมีนาคม 2567 รากเดินได้ที่ดีแล้วนะครับ ผมก็ตัดลงจากต้นแม่ครับ รวมเวลาได้ ตั้งแต่ควั่นกิ่งมาถึง ตัดลงจากต้นแม่นี่ก็ 97 วันพอดีนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดคน กิ่งนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 20 เซนนะครับ หรือ 8 นิ้ว สูงประมาณ 1.40 เมตรครับ เมื่อได้มาผมก็มาแช่น้ำผสมกับ B1 ไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ โดยไม่แกะเชือกมัดตุ้มออกนะครับ เพื่อบำรุงรากให้แข็งแรงก่อน พอถึงวันที่ 7 มีนาคม 2567 ก็มาปลูกลงกระถางครับ ดินที่ผมใช้ก็จะเป็นส่วนผสมก็คือดินมูลไส้เดือน 1 ส่วน ผสมกับขุยมะพร้าว 1 ส่วนแบบเท่าๆกันนะครับ ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็มาลงมือปลูกกันเลยครับ ผมจะใช้ลวดมัดต้นติดกับกระถาง ให้แน่นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ต้นไม้ขยับโยกได้นะครับเพราะถ้าขยับ ได้จะทำให้รากของเขาขาดได้นะครับ แล้วไม้กิ่งตอนก็จะตายดังนั้นขั้นตอนนี้เราต้องให้มั่นใจว่าแน่นจริงๆนะครับมัดให้แน่นจริงๆครับ หลังจาก มัดเสร็จแล้วเราก็เอาดินลงนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกที่หุ้มออกให้หมดครับเพื่อให้รากเขาเดิน ในกระถางต่อไปนะครับ ผมจะเพาะเมล็ดไว้ข้างๆลำต้นนะครับเพื่อใช้ทาบเป็นรากต่อไปในอนาคต ก็จะปลูกเมล็ดไว้ให้รอบต้นเลยนะครับ พอวันที่ 20 มีนาคม 2567 ก็จะเห็นว่ากิ่งเขาเริ่มแตกยอดอ่อนออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ตอนที่ผมปลูกลงกระถางผมก็จะลิด กิ่งเล็กและก็ใบออกจนหมดนะครับ เพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่แตกใบใหม่นะครับ วันที่ 31 มีนาคม 2567 ยอดก็จะมาเยอะแล้วครับ ส่วนเมล็ดที่เพาะไว้ก็งอกแล้วเรียบร้อยนะครับ รวมเวลาทั้งสิ้นจนถึงขั้นตอนนี้ก็ได้118 วันพอดีครับ ก็ประมาณ 4 เดือนนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมช่อง Bonsai by LungNor ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้มีเกียรติบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับสวัสดีครับ